ใส่
อ้าวก็มาถามข่าวถามข่าวตัวงานแล้วบุญแล้วเป็นจังไดซะเนี่ย
ว่าแม่นเอื้อนสิเอื้อนใส่ไป
เนี่ยเนี่ยไลฟ์สดบึ้ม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 กำลังลังเข้ามานี่ไลฟ์สดนี่
หืม อีสวัสดีสวัสดี
เอาเทิงไลฟ์สดเทิงเทิงคลิปก็ว่าไป <laughs>
โอ้ยปวดปวดเลย
เพิ่นน่ะเพิ่นมาแต่งานขาวดำเพิ่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบ่ คุณลูกฮะ
เอาเร็วเร็ว
<laughs> มาฮอดก็ล้างมือล้างตีนล้าง
เร็วเร็ว
เออเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบในแหน่เฮ็ด
เฮียนประสำเร็วเร็วเหลือเฮียนยายมุง
อืมเออ
ว่าสิไปเฮียนยายมุง
มาแต่ไสก็ล้างมือล้างตีนแหน่มาแต่งานเพิ่นก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วไปละแกงเห็ดละโงกอยู่ในหม้อหั่น
ฮะ
แกงเห็ดละโงก
ได้เฮ็ดละงวกมาใส่
เห็ดละโงกก็มาตั้งแต่อันเสี่ยนนท์เพิ่นเอามาให้แม่
ไอ้ยาเสียนุ่งฝากเฮ็ดละงวกมา
นี่ล่ะ อืม
สุกจริงไปทางหลังแล้ว
เออนั่นล่ะ นั่น ตำกดเอาตำกดเอา <laughs>
โอ้ยอยากใส่กล่อง
บัดนี้อันอันอันบ้านหมู่สิบสี่นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบ่
แล้ว
โอ้ แล้วแล้วบัดนี้ก็ยังแต่หมู่หนึ่งแม่นบ่
แม่น
โอ้ยพี่น้องลังบึมๆเข้ามาพุ่นน่ะ ผู้อันเพิ่นเม่นคอมเมนต์เข้ามาหลายหลายหลาย
พี่น้องเขา อาจจะแม่อาจจะไปถ่ายอยู่
หลายช่อง
อยู่วัดก็ได้เพราะว่า ผมก็ต้องเฝ้าไปเพราะว่าสิไป ไปเบิ่งเสียงทางพุ่นสิไปได้ไปใส่ ไปเชื่อมต่อของอันโทรศัพท์เพราะสิได้เปิดเพลงหยังบุช่วงนี้มีช่วงเปิดเพลงไงเพราะว่าบอกน้องเบียร์เจ้าภาพเพิ่น
อืม อ๋อ อ๋อเออเออเอาเฮ็ดไปลูกเต้า
ครับ
เฮ็ดไปซอยเหลือเพิ่นซอยเหลือหมู่ซอยเหลือหมู่บ้าน เอ่อ ไทบ้าน
โอ้ยเรียบลิ้นปิ้นตาเนาะเห็นไหม
<laughs> ถ้าเฮ็ดไปทั่วหลายเพิ่นเพิ่นมันเป็นตาย้าน
เอ้า เฮ็ดใส่ เอฟ ซี เนาะเฮ็ดเฮ็ดหยอกเพิ่นไหมหยอกบ่ได้บ่ หยอกบ่ได้ตบเด้ เอฟ ซี ก็ได้เอาไว้ว่าซั่น
<laughs> ซ่าบ่ได้ดอกแขกหลอนบ้าๆมองๆพี่น้อง ตามประสาหล่อนนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าหล่อนก็ดีดอกไปซอยบ้านซอยเมืองซอยพ่อซอยแม่พี่น้องบ้าน เมืองเพิ่น
อู้บ่ได้บ่ว่าเฮาดีก็แล้วแต่แล้ว
เป็นงานขาวดำงานเอ่อบวชงานเบียดงานเสียดงานสีเออ
ฝากไว้ก็แล้วกันครับเบิ่ง คันบ้านแพงผู้ใดบ่ว่าเฮาดีก็แล้วกันยามเจ้าตายข้อยสิได้เมียนเจ้าคือเก่า
นี่เด้เขาเจ้าก็หัวเห็นบ่นี่หัวขวัญฮ่าๆๆๆแขกหลอด
อืม คันยาม ผมตายผู้ใดสิเมียนก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เออ
อีแม่นี่ล่ะสิลา
เว้ย
<laughs> เพิ่นบ่เอาเฮ็ดปลาแดกดอกเพิ่นสิ
บ่ตายง่ายดอกอยู่ถาเมียนคนก่อน
<laughs> เพิ่นก็สิเอาไปกี้ เพิ่นอันเอาไปกี้คือเก่าหั่นล่ะเอาบ่มีผู้อยู่ค้ำฟ้าดอกผู้ใดก็ได้
แม่น ตั้งแต่พยการมันตาย
แต่ว่าคันเฮาอยู่เป็นคนเฮาก็ทำความดีให้พี่ให้น้องเฮาได้คิดฮอดคิดถึง ยามไปก็ให้เพิ่นได้เว้าหาไปซั่นตั่วลูกอืม
คนเฮาสัตว์ประเสริฐเนาะเขาเอิ้นสัตว์ประเสริฐเด้คน
เออ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คืออันสัตว์อันประเสริฐแล้วค่ะ
อืม
อืมพี่น้อง
ผู้หนึ่งมักอันหนึ่งผู้หนึ่งมักอันหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้คือจังเฮ็ดเสียงเสียงนี่ล่ะ
รูปพระธรรมนามพระธรรม
บางคนสิมักอันนั้นบางคนสิมักเสียงกลางเสียงเบียดเสียงแหลมไปเถอะเด้
อืมอืม
คือจังเสียงเสียงแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็พอได้อยู่ดิ
เออ
โอ้ถือว่า
แต่ว่าแม่ฟังกับเสียงม่วนอยู่เดะล่ะ
หึ
ฟังกับเสียงม่วนอยู่แต่ว่าอันอันบัดนี้ต่อไปนี่อยากได้บ่อยากได้อันอันอันรถแห่น้อยบ่
แต่ว่าเสียง อยากได้อยู่เนาะ
เฮ็ดโค้งงามๆ
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถามเสี่ยนนท์ก่อนว่ามันงบประมาณมันสิหลายปานใด งบประมาณหลายปานใดต้องเฮาต้องเฮ็ดงามๆหรูๆเลยเอาเอารถนี่ละรถน้อยเฮานี่ล่ะ
เอาจักสามล้านก็ได้เพราะว่าเขาไปซื้อของร้านหนึ่งแล้วซื้อจักสามล้านใช่ไหม้
โอ้ โอ
ไปซื้อล้านละพันนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิไปถามเบิ่งก่อนว่าเสี่ยนนท์นี่ ประมาณหลายปานใดคันงบงบประมาณ
คันคลิปนี้ฝากไปถึงเสียนนท์กันแล้วกัน
อืม
คือเรื่องที่เฮาเคยขอกันไว้อันไหน
อ่าอ่า
ขอหลอดไฟเสียนนท์ยี่สิบหลอดนี่เจ้าสิได้มีแสงสว่าง
เออ หลอดไฟอีหยังล่ะ
หลอดไฟสีขาว
หลอดไฟนี่มันเป็นหลอดนีออนนี่ติหลอดหลอดนีออนนี่บ่
แม่น บ่หลอดหลอดหลอดอัน หลอดยาวนี่ล่ะแต่ว่าผมสิไปซื้อหลอดสีขาว
อันนั้นล่ะหลอดนีออนน่ะ
อยู่ร้านไพศาลผมผมไปเบิ่งแล้ว
อืม
ราคาบ่แพงดอก
อ๋อ โอ้ขอขอเอ่ออนุเคราะห์ขอความอนุเคราะห์จากเสี่ยนนท์
เพราะว่าผมสิมีเฮ็ดเสร็จเฮ็ดเสร็จมันคือ
เสี่ยนนท์เจ้าได้ยินบ่เนี่ยเจ้าได้ยินบ่นี่แม่ว่าออกคลิปกับแขกหลอดว่าออกคลิปเนี่ยตอนนี้นางกำลังดูนะนางดูคลิปแม่ตลอดเลย
บ่แม่นเสียนู่นเสียนู่น
เสี่ยนนท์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 
อย่าแบกแจกต้องเมื่อไหร่มาแจกฟังพี่น้ำเลย
<laughs> ฮะ อ่าอ่านุ่มโจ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 
คันว่าใส่เขา
เสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เสี่ยนนท์
คันว่าใส่เขาดีไข่เจ้านี่นี่เจ้าต้องมาแจกไข่ง่วนวะ
อันนี้บ่ขอน้ำนุ่มโจติขอน้ำเสี่ยนนท์บ่
อันนุ่มโจนี่คือสิไปเว้าเรื่องนึงอีกต่างหาก
โอ้อันอันส่วนซอยพี่ซอยน้องเฮาคือเก่าแม่นบ่
แม่น นุ่มโจนี่สิเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี
อ๋อ
ไฟ แอล อี ดี ตัวไหนดิผมสิเฮ็ดเป็นไฟประดับ
เราก็ซอยคือเก่าล่ะ
แม่น
บ่ว่าสิเป็นเสี่ยนนท์บ่ว่าสิเป็นเสี่ยโจ
อืม
ซอยคือเก่าเพราะว่ามันเป็นงานที่ว่าเฮาซอยพี่ซอยน้อง เอ่อ ซอยในชุมชนเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นซอยคือเก่า อันนี้ก็ยังเก้าอี้พี่น้องเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวคุณนายแม่ก็จะช่วยของอ่า
มือมือมือเป็นจะได้มือไปเกาเอานี่
อนามัย ยังยังเลยค่ะยังไม่เลยค่ะ
อืมว่าท่านว่าท่านมือบ่
ตอนนี้คือคุณแม่เออสิบอกในไลฟ์สดเลยนะคะ
อืม
อ่าเรื่องงานของคุณพ่อสงกรานต์มื้อนี้คุณนายแม่จะบอกให้พี่น้องได้รับทราบ คือว่าจั่งซี้ อ่าธรรมดาเนี่ยคุณนายแม่หามือหาวันแล้วว่าประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะมีวันที่ยี่สิบเอ็ดมันก็ผ่านไป ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบสองมันก็ผ่านไปแต่ว่าถ้าเอาสิ้นเดือนก็ก็พอทันอยู่แต่ว่ามาดูคิวการแสดงของหนุ่มโจแล้วมันไม่ได้ เขารับงานมินิมินิไปฮอดสิ้นเดือนพุ่นล่ะ
ก็เลยสิเรียนไปปีหน้าเด้
ก็เลยสิเลื่อนไปก็ก็คุณแม่ก็สิบอกพี่บอกน้องให้เข้าใจเด้อค่ะเด้อ
เอาสิซะผมว่า
เลื่อนไปว่าเป็นออกพรรษาลาพระเจ้าบ่ว่าสิอ่าบ่ว่าสิเป็นมื้อวันใดเดี๋ยวคุณนายแม่ก็สิไปคุยกับลูกกับเต้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
อืม
ว่าสิเอาช่วงใดช่วงใดที่เฮาเหมาะที่ว่างจังซี่นะ แต่ว่าเฮ็ดแท้แน่นอนล่ะคุณนายแม่ก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วคือกัน
บ่แม่น บ่แม่นว่าว่างบ่ว่างไหมคือล็อกไว้เลยแล้วก็จะให้หมอลำทางคุณไปให้แม่ล็อกไว้เลยไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวให้คุณนายแม่ไปคุยกับลูกๆก่อนว่าหนุ่มโจเขารับงานประมาณยังไงแบบไหนจังซี่นะ
อืม แล้วเราล็อกไว้เลย
จ้ะ
จังซี่นะ
เดี๋ยวคุณนายแม่ก็บอกให้พี่น้องเฮารับรู้รับทราบแล้วให้พี่น้องเข้าใจเด้อค่ะเด้อพันธิว่าเฮ้ยมีแต่เว้ามันนั่นว่าสิเฮ็ดอันจังซั่นจังซี่อย่ามาล่ามาข่อยเด้
ผู้ใดเราหัวยุ่มๆแล้วว่าเว้ยบ่ทันอยากไปเกิดดอกเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออ อืม
ซอยเขาดีก่อนแล้วว่า
พอสงกรานต์ก็บอกไว้เด้อเฒ่าเด้อบอกไว้ว่าบ่ช่วงนี้ขอไว้ก่อนก็สิเฮ็ดให้เจ้าคือเก่าล่ะเฒ่าแล้วก็ยายทวดยายแม่ใหญ่ลำเพยแม่ใหญ่พี่สาวข่อยนี่ล่ะ
เออ เอาสมมุติว่าเฮ็ดให้เราแล้วเราสิอยู่จั่งใดบัดนี้เอา
ก็แล้วแต่เล่าแล้วบุญเล่าอยู่ไสเราก็ฮอดหันล่ะเราไปไสเราก็ไป
อืม ลักษณะก็สิไปเกิดเป็นอันคือเก่านี่เนาะ
อ่าเป็นอ่าเบื้องบนเพิ่นสิส่งเพื่อนบนเพิ่นสิส่งไปดอก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเราโทรอันสื่อสารกับผมแล้วว่าเดี๋ยวพออันไปเฮ็ดอยู่ทางพุ่นไหมอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งบ่นะ
อืม เออ อ๋อเอาอยู่ไสก็อยู่ไปล่ะตามภาษาหล่อนนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วเนาะค่ะเนาะคุณนายแม่แจ้งไปทางอะไรสดแล้วนะคะตรงคงเข้าใจเด้อค่ะเด้อ
เอาสิ
ตอนนี้ก็ เราก็บอกเสี่ยนนท์พร้อมเดี๋ยวนี้ตอนนี้เสี่ยนนท์คือแขกหลอดน่ะเขาอยากให้เจ้ามาอนุเคราะห์อนุเคราะห์คือเป็นหลอดไฟเท่าไหร่นะกี่หลอด
อืม ยี่สิบหรอ
ยี่สิบหลอดเอาจัดมาด่วนเด้อเสี่ยนนท์เด้อลูกลูกไส้ปาดไล่ได้เราบ่ธรรมดาแล้วเราเฮ็ด YouTube เราได้เดือนหนึ่งบ่แม่นหน่อยเด้ภาษาบ่ภาษาดอกซ้ำยี่สิบหลอด
เออก็ทำบุกเบิกก็แขกเราก็บุกเบิกให้เราอยู่ดอกก็บ่ได้ว่าแต่ว่าก็
บ่ภาษา อืม ก็นั่นล่ะนั่นล่ะเจ้าเจ้าไปจัดมาด่วนเลย
ผม เจ้าสิได้มี
ยี่สิบหลอด
เจ้าสิได้มีแสงสว่างแล้ว
เจ้าก็สิมีแสงสว่าง เออทุกสิ่งทุกอย่าง
ตาเจ้าสิได้แจ้งหูเจ้าสิได้ใส
แมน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 เออ
ปิ้งปิ้งหมดแล้ว
อันนี้มีแต่สิ่งดีๆเด้
แม่นำนี่ล่ะ
คุณนายแม่นี่มีแต่สิ่งดีๆได้บอกอ่ะ บอกเสี่ยนนท์ด้วยผ่านทางไลฟ์สดผ่านทางคลิปด้วย อ่ะก็คือแขกหลอด ขออนุเคราะห์หลอดไฟยี่สิบหลอดไฟสว่างมาซอยเหลือพี่น้อง
อย่าเอาสีได้อล่ะเอาขาวเลย
เอาสีขาวของสีขาวล้วนอย่างเดียว
ครับครับครับขาวล้วนเลย
แล้วเป็นงานสุขผมสิไปใส่ติดล้วนแต่นอกจากสีท่วมกันมันจะหลากสี
อืม งานขาวดำ
อย่าให้เขาดรา
เอองานขาวดำ
เออเป็นงานขาวลำอ่ะ
ม่าว่า
เออ บัดนี้กา
คนดราม่า
บัดนี้กาเดี๋ยวนุ่มจู่แล้วสิมีส่วนอนุเคราะห์ไปทางอ่ะเดี๋ยวคุณนายแม่กลับไปอ่าหูจักมาแล้วว่าทางฝ่ายอ่าน้ำไม้เพิ่นกะขออันนี้ เก้าอี้ประมาณหนึ่งร้อยตัว แล้วคุณแม่ก็จะไปบอกกล่าวกับหนุ่มโจกับคุณแม่นี่แหละสิร่วมด้วยช่วยกัน
เมื่อนั้นผมบอกกับคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดดิ
ก็สิซอยอนุเคราะห์ สิซอยอนุเคราะห์ให้เพิ่น
เรื่อง เรื่องนี้ผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดอยู่
เพิ่นว่าจังซี่อนามัยนั่นบางเทื่อคนไข้มาหลายผู้เขาเจ้าเป็นเบาหวานเป็นไข้เป็นหยังบัดนี้มายืนรอเก้าอี้บ่พอพี่น้องเป็นตาเล็ดตนสงสารเพิ่นอยู่ได้อยู่อนามัยเนาะ
นั่งตากแดดให้ขอรอขยายอยู่
เออ คุณแม่ก็เลยฟังแล้วโอ้ยเหลือตนสงสารเพิ่นคนไข้มายืนรอเก้าอี้บ่พอพะนะก็เลยสิอนุเคราะห์ให้เพิ่นอยู่ดอก
เอาจังสิเอาสิ
อันนี้นุ่มโจกันรับฟังไว้ได้โจ
เอาสิให้หนูไปก่อนซะ
จ้าเอาจังสี่เอา
เนี่ยหนูเนี่ย
สิไปหยังสิไปไสไปพุ่นบ่
ฮะ สิไปวัดเราไป
เอาปิดคลิปให้คุณนายแม่ก่อน
ไป สำหรับคลิปนี้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไว้ส่ำนี้เพราะว่า มีธุระสิไปงานขาวดำ
อืม
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้คุณแม่กันแล้วกัน
ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะลุง
คุณลง
ช่อง
ครัวลำเพลินหรือว่า
แล้วก็เพจด้วยเข้าไปดูเพจด้วย
เพจเพจครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ
ค่ะ
ครับขอให้มีความสุขครับขอให้แม่อายุยืนยาว
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนแข็งแรงแข็งแรงเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งไปตลอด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 ไป
ครับ เอาแขกหลอดก็คือกันนั่นล่ะขอให้เป็นคนของประชาชนให้เป็นคนดีรู้จักความซอยพี่ซอยน้องให้อ่า
สวัสดีครับ ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บซอยพี่ซอยน้องตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกเด้อเอาไปไปเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้า
สาธุ
ช่องครัวลำเพลินเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมักกะลง เบิ่งแล้วอย่าอยู่ซื่อๆให้พี่น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ่มพันนะ เอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะบ๊ายบาย